สวัสดีเช้าอันสดใสนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายๆแล้วครับ ตอนแรกอ่ะจะพาคุณพ่อไปเดินที่วัดสวนแก้ว คือแกอยากไปแหละ แต่สุดท้ายแล้วแกไม่ไปครับ แกบอกแดดมันร้อนเกิน เราก็เลยจะไปแทนนะครับ ไปดูว่าที่วัดสวนแก้วมีอะไรบ้างนะครับผม กับเวลาบ่าย2 โมงเย็นนะครับ นนทบุรี กรุงเทพมหานคร ไม่ใช่บ่ายๆ
เลี้ยวซ้าย
ตอนนี้ก็ออกจากบ้านแล้วนะครับผมกำลังจะไปที่ตลาดมือสองวัดสวนแก้วนะครับ อากาศร้อนมากครับ น่าจะประมาณเกือบ40มั้งเนี่ย อากาศเมืองไทยร้อนจริงๆครับ แต่เราไปเนี่ยเป็นเวลาบ่ายๆแล้วไม่รู้ว่าที่ตลาดยังจะมีของขายไหมคือ
อีก600 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบ้านกล้วยไทรน้อย
เป้าหมายหลักอะ เราอยากจะไปดูว่า มันมีของเก่าๆไหม หรือว่าของที่แบบจะถูกกว่าพวกตลาดนัดนกฮูกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็อยากจะลองไปดูนะครับ ที่วัดสวนแก้ว ซื้อที่นั่นก็เหมือนได้ทำบุญไปในตัวนะครับ อันนี้เป็นวันพืชใช่ปะวันนี้วันพืชมงคลนะครับ พืชมงคลนะครับ ตอนนี้ก็ เดินทางจากบ้านเราอยู่ที่ถนนบ้านกล้วยไทรน้อยก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีครับ ก็จะถึงละ ก็วิ่งไปตรงเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็เลี้ยวซ้ายต่อไปอีกนิดหน่อยครับ ไปถึงตรงแยก บางบัวทองมั้ง ตรงเส้นเทือกนั้นนะครับผม เส้นรัตนาธิเบศร์ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่นู่นเลยทีเดียวนะครับผม นู่นครับ ตรงกลางนู่นครับขนมจีนแม่มาลานะครับ อยู่ตรงสี่แยกเลยนะครับ สี่แยกบางบัวทองเก่านะครับผม ทางที่จะไปวัดสวนแก้วผ่านน่าจะอยู่ตรงมุมนะครับ ตอนนี้เราติดไฟแดง นะครับขนมจีนแม่มาลาครับ อยู่ ตรง แยกเลยนะครับ ถ้ามาจริงต้องอยู่เทิร์นนะกลับรถไปเพราะว่า อยู่ตรงทางแยกใช่อยู่ฝั่งที่
ฝั่งนี้
จะวิ่งเข้าไปบางบัวทองนะอ๋อแต่มีทางเข้าด้านข้างอยู่นะนี่ไงขนมจีนแม่มาลาเท่งเถิดเทิง
อืม
โอ้ร้านใหญ่อยู่ครับ
อืม คนเยอะอยู่เนาะ
ก๋วยเตี๋ยวก็เยอะนะหลายร้านอยู่นะครับ
มีที่จอดรถอยู่
ใช่นะครับมีทางเข้า นี่อ๋อเขาทำเป็นเหมือนตลาดนัด
ไง อ่า
ย่อยๆไปด้วยเลยนี่งานตลาด100 กว่าล้านโอ้เดี๋ยวไว้พาป้ามาดีกว่า7 ถึง 13นะครับ วันที่7 ถึง 13นะครับเป็นตลาดเท่งเปิดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราตรงต่อไปวัดสวนแก้วกันก่อน
ฝนจะตกแล้ว
ฝนจะตกแล้วครับ มีค่าจอดรถยัง
ก็เลยน้ำร้อน
มีค่าจอดรถปะไม่น่าจะมี เหรอ ก็มาเข้าตรงประตูหนึ่งได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปโซนจิปาถะก่อนนะครับ จอดตรงนี้ ใกล้
มี อะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายใจกอง เรือนก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก อ๋อ ข้าวแกง
มีเยอะแยะเลยครับนี่เราจอดรถเรียบร้อยแล้ว
ไปสาม
บ่าย 3ไม่รู้เขาจะเก็บกันหรือยังนะครับ เรามาบ่าย 3เลย เดี๋ยวเราจะไปเดินกันนะครับ ตอนแรกมาเหมือนแดดดีตอนนี้เหมือนฝนจะตกนะครับ ฟ้าครึ้มเมฆมน เราจอดรถที่จอดรถ นะครับตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับ อ่ะปะ ฟ้าครึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บน
เลยอ่ะเหมือนข้างบนเขาขายตู้ขายอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปเดินซอยจิปาถะก่อนก็ได้ มันมีหลายโซนมากครับ นี่ที่วัดสวนแก้วเขาก็จะเป็นเหมือนขายของเก่ามือสองแล้วก็มีแบบจุดบริจาคของด้วยมันก็จะเหมือนแบบพ่อค้าแม่ค้ามาเอากันอยู่เยอะเหมือนกันนะ นี่ก็จะเป็นซอยจิปาถะเดี๋ยวเราเดินไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้มีหลายซอยมากเลยเดี๋ยวให้ดูก่อน รถเขาจะไปทางไหนไม่รู้ อ่ะมา อันนี้เป็นซอยแรกนะครับซอย 1นะครับ โอ้ ของเยอะมาก
ส่วนคอลลาเจนก็ช่วยในเรื่องของผิวฉ่ำน้ำกระชับและดูเต่งตึงดื่มเป็นประจำรับรองผิว bright และดูสดใส
ก็เป็นของแบบของใช้เยอะนะครับ
ทานง่ายเพราะเป็นรสสตรอเบอรี่ sugar free อร่อยจึ้งไม่ต้องพึ่งน้ำตาลอีกด้วยนะคะพี่พิมพ์ ตัวเดียวจัดมาให้ครบขนาดนี้เลยเหรอจึ้งเกินเลิศแบบเนี้ยพี่ต้องรีบไปซื้อมาดื่มบ้างแล้วแหละ
เดี๋ยวพักเที่ยงเนี้ยพี่ขอซื้อยกแพ็คให้น้องพิมไว้ดื่มเลยนะ จะได้ขาวสว่างออร่าเหมือนน้องฟอนเขาบ้างอ่ะ
พี่จ๊อบให้พิมพ์กินเป็น
โหเครื่อง ชามลายคราม มีหมดเลยนะครับผม
โอ้โห10 แพ็คเลยเหรอ
ทุกอย่างดีนะครับมีการติดแบบราคาบอกเลยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาแบบมาคิดว่ามันราคาอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ ก็ง่ายต่อการดูการซื้อขายนะครับ อันนี้เป็นโซนแรกอุ้ยนี้สวยมากเลยอ่ะ เป็นเหมือนรถสังกะสีอะรุ่นเก่าอะ รีโมทนะครับมีหลายรุ่นเลยนะครับ ของใช้เก่าๆทีวี นะครับ จอ คอม ทีวีรุ่นเก่า อันนี้ทีวีซัมโยนะครับก็ไม่น่าจะเก่ามากรุ่นนี้ เครื่องต่างๆ เครื่องตอกบัตรนี่น่าจะเป็นเครื่องตอกบัตร นะครับทีวี 1,300 รุ่นชาร์ป เครื่องกรอวิดีโอมีไหมเนี่ย เบาะเหมือนะครับอุ้ยมีหลายแบบเลยนะครับ แค่ซอยแรกก็เยอะแล้ว เครื่องเล่นวิดีโอนี่มันไม่ใช่วิดีโอแบบ ใส่แผ่น นะครับ โอ้เครื่องเล่นก็เยอะครับ เราอยากจะเจอแผ่นวิดีโอนะครับ ตอนนี้สะสมแผ่นวิดีโออยู่ ยังไม่เจอนะครับอ๋อนี่โปรเจคเตอร์ ใช้งานได้ไม่ได้ต้องไปวัดใจเอานะครับผมก็มีหลายราคานะ อันนี้ก็เป็นโซนด้านในนะครับ พวกจานชามอะไรเยอะเหมือนกันนะ จานชามรูปปั้นโอ้ เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ก็มีนะครับ 25,000 บาทนะครับ รูปภาพรูปอะไรนะครับ มี เจ้าแม่กวนอิม 1,800 นะครับตรงนี้ แล้วก็องค์ข้างหลัง 2,000 นะครับ น่าจะเป็นเรซินนะ งานเรซิน พวกโคมไฟมีหลายอย่างครับ จริงๆลองแวะมาเดินดูกันได้นะครับ ถ้ามาช่วงเช้าๆก็ดีครับ ไม่ร้อนมากนะครับ หรือไม่ก็บ่ายๆไปเลยครับ แต่ถ้ามาช่วงเที่ยงคิดว่าอากาศที่นี่น่าจะร้อนอยู่นะครับ นี่อันละ5 บาท มีลูกบอลอะไรไม่รู้5 บาท ไม้แขวนทรงไม้แขวนเสื้อ จานชาม เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไร เครื่องชั่งต่างๆ มีเยอะครับ ต้องเดินดูเองนะว่าเราชอบอะไรนะ เพราะมันเยอะจริงๆ คือจะบอกว่าแบบของมันเยอะมากครับ นี่ซอยแรกแค่นั้นเองนะ ยังจะมีอีกหลายซอยเลย เดี๋ยวเราลองไปเดินดูซอยอื่นๆก่อน ว่ามีอะไรไหม หรือว่ามีโซนอื่นตรงไหน คือจริงๆอยากดูพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยซ้ำนะครับผม โคมไฟสวยเยอะนะ เดี๋ยวเราไปเดินดูซอย2กัน นี่ครับ นี่ครับซอย2โอ้ องค์พระพิฆเนศครับ องค์พระพิฆเนศเยอะมากครับ องค์ใหญ่ๆก็มีนะครับ องค์พระพิฆเนศครับ ไม่ได้ติดราคาไว้ แต่คุณแม่น่าจะชอบนะเนี่ย เดี๋ยวถ่ายรูปให้คุณแม่มาหน่อย นี่นะครับ ตู้เตอร์อะไรมีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับอยู่ตรงซอย2นะ เป็นแบบงานศิลปะแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ สวยงามจริงครับ นี่ครับ ใครมาก็ลองแวะมาได้นะบางรายการเขาจะมีราคาแปะไว้เลยนะว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนออกมาทางด้านนอกนิดนึงนะครับโอ้เจ้าแม่กวนอิมด้านไหนก็องค์สวยนะครับ เจ้าแม่กวนอิม ไม่ได้มีราคาติดเอาไว้นะครับว่าเท่าไหร่ โต๊ะบอลก็มีนะครับ 7,000 เซลล์ 7,000 บาท อันนี้ก็จะเก่ามันก็จะมีความฝืดนะไปใส่น้ำมันหน่อยน่าดีอุ้ย 7,000 เองอะ มีตังอยากซื้อเอาไว้ที่บ้านเหมือนกันนะครับโต๊ะบอล แต่ก่อน โดนจับนะไม่รู้เหมือนกัน ทั้งสามทรงสามเสียนอะไรมีนะครับ โต๊ะไม้เก่าๆตู้ คือใครแบบใช้ของตกแต่งบ้านที่แบบเป็นของเก่าๆอ่ะลองแวะมาดูได้นะครับ หนังสืออะไรมีเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ร้านพวกนี้อาจจะไม่ได้มีคนขายอยู่ที่ร้านนะครับเพราะเราสามารถสอบถามได้ เดี๋ยวเรามาต่อที่โซนประตู3นะครับซอย3นะครับ ตลาดประตูสมบัติซอย3นะครับ ส่วนใหญ่ที่นี่น่าเป็นเฟอร์นิเจอร์นะโซนนี้ นี่ครับ โอ้โห จัดร้านสวยนะครับใครชอบของตกแต่งบ้านตู้เกมอะไรก็มีนะ เก้าอี้ต่างๆก็มีตามราคาเลย ชิ้นละ50 บาท ของชิ้นละ100ก็มีเยอะนะ เนี่ยใครชอบของชิ้นละ100มีให้เลือกเยอะนะครับ มาเดินดูได้เลยครับ พวกเขาเรียกว่า จานชามนะครับ ไหหม้อ เครื่องเขาเรียกว่าอะไรอะแจกงแจกันอะมีหมดแล้วครับ อันนี้ก็จะเริ่มเป็นโซนแบบของพวกโต๊ะมานั่งเก้าอี้แล้ว ต้องมาเดินดูเองครับ พวกนี้ชอบอะไรก็ตัดสินใจเอา มันมีหลายแบบมากนะครับ จักรก็มีนะ จักรโค้งจักรเพิงเนี่ยมีด้วย 2,800 เองด้วย ตอนนั้นผมซื้อจากซิงเกอร์ไปทั้ง 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,500 ที่นี่น่าจะถูกกว่า โต๊ะกินข้าว นี่มีโต๊ะกินข้าวเนี่ยแบบหมุน 10,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ 17,000 รวมเก้าอี้ละ เท่านี้หมุนได้ ยังใช้งานได้ครับ 17,000 คือพวกนี้มามันต้องแบบสะดุดตาแบบปุ๊บ อันนี้แหละ อันนี้แหละ นั่นแหละ ถ้าเก้าอี้เด็ก เนี่ยเก้าอี้เด็กเอาไปไว้ที่ร้าน ให้เด็กนั่งได้ 2 ตัวเลย ใครอยู่ไหม เก้าอี้ 2-3 ตัว เก้าอี้เด็กด้วย น่าสนใจนะ
ไหนจ๊ะเก้าอี้เด็กเหรอจ๊ะ
ใช่ใช่เก้าอี้เด็ก
650จ้ะพี่ อยากมาลดได้จ้า แข็งแรงค่ะลองนั่งดูได้ผู้ใหญ่นั่งได้
2 ตัวได้เท่าไหร่อะพี่
สองตัว สองตัวได้ตัวละ500จ้ะ
ตัวละ500
ปกติมันได้ได้600จ้า
น่าสนใจ
แข็งแรงค่ะพี่ลองนั่งดูได้
นะครับก็เมื่อกี้เจอเก้าอี้เด็กน่าสนใจมากเลยครับ แต่ว่า เขาขายตัวละ650แต่ถ้า2ตัวเขาลดให้เหลือ1,100แต่คิดอยู่ว่าถ้าแบบสัก800พอได้ไหม คือเราซื้อไปอ่ะ คือร้านเราขายก๋วยเตี๋ยว ถ้าอุเทนอยู่ก็คือคิดว่าแบบ น่าจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ เอาไปให้เด็กนั่งอะไรเงี้ยครับ แต่ราคาก็ส่งผลต่อการตัดสินใจอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะต้องดูก่อน ลองเดินดูเผื่อเจอร้านอื่นๆนะครับผม มากเลย เอาไปเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านได้นะครับ เนี่ยที่หากันที่เป็นแบบหน้าต่างเฟอร์นิเจอร์ไปทำไปแบบเป็นโต๊ะหรือว่าแบบตกแต่งบ้านนะครับ โอ้ ก็ มีหลายซอย จริงๆมันน่าจะมีโซนอื่นอีกนะ แต่ผมเพิ่งมาครั้งแรกเลยไม่รู้ว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวลองเดินดูว่ามันมีโซนอื่นหรือตรงอื่นให้ไปอีกไหมนะครับ แต่เก้าอี้เด็กอะน่าสนใจจริง แต่ยังคิดอยู่ว่า 800 บาทได้ไหม ถ้าสมมติเขาให้ที่800ก็ช่างใจเหมือนกันมันก็ค่าใช้จ่ายเนาะแต่ถ้ามองว่าแบบโอเคเวลาเด็กมาร้านบางทีโต๊ะมันเล็กอะเด็กมันนั่งไม่สะดวกถ้ามีเก้าอี้เพิ่มอีกสัก2ตัวก็ดีเราเคยซื้อไปตัวหนึ่งแล้วตัวนั้นตัวละ220 บาทซื้อที่ตลาดไทยแต่มันไม่ใช่เป็นแบบนี้อันนี้มันมีแบบเบาะนวมด้วยไง ราคามันสูงหน่อยแต่มันก็ดูโอเคตรงนั้นมีอะไรไหมเดี๋ยวลองเดินไปดูก่อน นี่เราเดินมาถึงซอย5แล้วก็จะมีร้านข้าว ไม่น่าจะมีแล้วอันนี้น่าจะเป็น โซนแล้วเข้าวัดแล้วอันนี้วัดสวนแก้ว เดี๋ยวลองเข้าไปดูในวัดสวนแก้วว่ามีอะไรนะครับ ด้านในวัดนะครับ ด้านในวัดก็จะมี ร้านขายผลไม้ขายของนะครับผม ยังไม่เคยมานะครับในวัดสวนแก้วนะครับ
โลสองไม่ใช่เหรอโลสอง20ไม่เป็นไร24 บาทพี่หนาเลย
นี่ผลไม้แก้วขมิ้นโลละ30สามารถมีจุดทำบุญด้วยนะครับอันนี้ก็ น่าจะสังฆทานผักสด ถวาย พระพยอม พระพยอมท่านอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่กล้าถ่ายท่านนะครับ <laughs> โอเคครับ นี่ครับพระพยอมท่าน เมื่อกี้ท่านก็บอกว่าคนที่มาทำบุญก็สามารถหยิบผลไม้ที่ คนอื่นมาถวายกลับไปได้นะครับ วันนี้พระพยอมท่านอยู่วัดด้วยนะ อันนี้เราก็มาตรงที่เราจอดรถนะจริงๆเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในก่อนว่าเขามีอะไรไหมนะ เหมือนก็จะมีแบบของขายอยู่ เราลองเดินทะลุขึ้นไปก่อน ตรงนี้จะเป็นร้านข้าว นะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ลองเดินไปก่อน ถ้าเดินนี้คือลงน้ำนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ของพวกนี้ไม่มั่นใจว่าเขาขายหรือรอประมูล หรืออะไรไหมนะครับหรือมีราคาติดมาเดี๋ยวลองดูก่อน ของพวกนี้มีราคาติด ไม่เจอ อ๋อมีราคาติดไว้อยู่นะครับ350 250โต๊ะ เขียนราคา 1,500 3,500 200 1,000 โต๊ะเด็กนั่นก็มีนะครับ โต๊ะเด็กเท่าไหร่750นะครับโต๊ะเด็ก โต๊ะเด็กบอกนั่นแหละ แต่ว่าดีนะครับเด็กนั่งแล้วก็ภาพให้เด็กกินได้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนของวัดนะ มีของต่างๆ จักรยาน โต๊ะเตอะอะไรมีนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าโซนนี้มันจะเป็นโซนเหมือน ประมูลหรืออะไรยังไงไหม แต่ของนี้ไม่ได้ค่อยมีอะไรนะไม่เหมือนโซนนู้นหรือว่าใครที่เคยมาลองแนะนำว่าเดินไปทางไหนบอกได้ครับเดี๋ยวรอบหน้าคุณพ่อมาเดี๋ยวให้คุณพ่อลอง หาทางเดินดู อันนี้เราเดินแบบคนไม่รู้ แล้วมันก็เย็นแล้วด้วยก็เลยไม่ถามเขาดีกว่า โอ้โหนี่ พวก วอลเปเปอร์ มีเยอะเลยนะครับวอลเปเปอร์ ก็ อ๋อเปิดเนี่ยครับเขาตั้งเวลาเปิดไว้แล้วเพราะฉะนั้นเรามาตอนเย็นไปแล้วครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคพอเข้าใจแล้วโซนที่มานี้เป็นโซนประมูลนะครับ ซึ่งเขาจะเปิดตั้งแต่เช้าจนถึง3 โมงเย็นแค่นั้นเอง เรามานี่เลยเวลาละ เดี๋ยวเราก็ได้เวลากลับแล้ว คงถ้ามาคงจะต้อง ถ้าจะมาจริงคงจะต้องมาแต่เช้ากว่านี้หน่อยครับ เวลานี้ไม่เหมาะสมแล้ว มันเย็นแล้ว ผมออกมาจากบ้านก็จะ3 โมงละ2 โมง3 โมงแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ปิดเกือบหมดแล้วครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะมาวัดสวนแก้วนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ มาเพื่อที่จะแบบทำบุญแล้วก็มาดูของเก่าได้นะครับ อย่างโซนด้านหลังวัดด้านข้างวัดที่ผมพาไปดูนั้นก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่สามารถมาได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแต่คุณพ่อน่าจะมาแหละ เดี๋ยวคุณพ่อมาดูว่ายังไงแต่เรามาผิดเวลานะครับ ก็เท่านี้ครับ บ๊ายบาย